อ่ะไม้อันนี้ไม้อะไรครับลุงครับ
มันจะมีไม้ประดู่
อันนี้ไม้ประดู่นะ
ไม้ประดู่ครับ
ครับ
อันนี้พยุงจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
อันนี้ก็ประดู่ประดู่
ประดู่
ประดู่ พันชาติ
พันชาติ
ประดู่
ประดู่ ลำนี้เท่าไหร่ครับ
แล้วนี้หมื่นห้า
หมื่นห้าอีกแล้ว
ครับส่วน
โอเค
ส่วนมาก
ถ้าลุงไปนี้ อันนี้
นี่ก็นี่ก็หมื่นห้าหัวช้าง
อันนี้อะไรนะ
หัวช้าง
งวงช้างเหรอ
ทรงนี้มันจะอยู่ อยุธยา
อ๋อทรงอยุธยาเหรอ
ครับ
อันนี้ก็หมื่นห้าเหมือนกันลุงอธิบายไม้หน่อย อธิบายไม้หน่อย
ก็เหมือนกันครับพยุง
พยุง
ประดู่ประดู่
เดี๋ยวนะส่วนมากอ่ากงล้อนี่จะเป็นพยุง
พยุงครับส่วนมาก
แต่ตรงนี้จะเป็นอ่า
ประดู่ครับประดู่
ประดู่ประดู่
ครับ
อันนี้เอามาจากไหนครับเนี่ย
อยุธยา
อยุธยาเนาะ อันนี้ก็หมื่นห้าเนาะ
หมื่นห้าครับ
ครับ แล้วก็อันนี้
เหมือนกันนะครับเหมือนกัน
อันนี้ทรงอะไรครับลุง
มันจะเรียกทรงไม่ถูกดิ
เอออยุธยานี่ก็น่าสนใจนะอันนี้เท่าไหร่ลุง
นี่มัน
หมื่นเจ็ด
ไม่ใช่
ฮะ
หนึ่งสี่พัน
หมื่นสี่พันเนาะ แต่นี่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่นู่นมันดูมันมีความแปลกเดี๋ยวเดี๋ยวเก๋งมันเนี่ยเก๋งอะลุง เก๋งมันคืออะไรอะไอตรงอยุธยาเรือในอยุธยา
อ๋อ ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไหนไหนเรียกเจ๋ง
เนี่ยเนี่ยผมเรียกเก๋ง
นี่หรอ
ครับ
โอ้ยก็ไม้อะไรกันเต็มไม้เต็ง
ไม่เต็งเหรอ
อันนี้ประดู่ อันนี้ไม้เต็ง
เดี๋ยวนะ อันนี้น่าสนเหมือนกันตอนแรกดูผ่าน
มันสวยเลย มันทำแบบ ตั้ง
ๆอืม
เปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้เหรออ่ะลุงลองทำเปิดดิ
ได้ นี่ไหน
อ๋อ ครับ
เปิดก็เอาออกเลย
อ๋อ
ได้ทั้งสองด้านนี่
อันนี้หมื่นเท่าไหร่นะ
หนึ่งห้า
หมื่นห้าอันนี้ก็หมื่นห้าเนาะ
ครับ
อ่าโอเค
ผมผมผมจำได้ทุกลำนะเพราะว่ามันต้นทุนมันไม่เหมือนกัน
อ๋อต้นทุนมันถูกหน่อยแต่ก็ได้กำไรนิดหน่อยนะประมาณนั้นนะ
ครับครับได้ได้
ลุงสามารถเนาะสัมภาษณ์
ครับผมตามสบายด้วยครับเด้อ
ลุง เดี๋ยวลุงลุง ขออธิบายเนี่ยอธิบายนิดนึงตรงนี้ครับลำเนี้ยเขาเรียกลำนะ
ครับลำนี้ก็
ไม้ฮะ
ไม้ไม้ไม้จากจาก
สิ่งที่ผมอยากรู้คือไม้
อันนี้พันชาติพันพันชาติ
ไม้พันชาติ
ภาษาอีสาน
ไม้พันชาติมันเป็นไม้อะไรครับลุง
ไม้ชาตินั่นแหละ
ก็ไม้ชาติเก๋งแล้วครับเก๋ง
เสียงไม้ประดู
ไม้ประดู่
ครับ
แล้วก็ล้อครับ
ล้อเป็นพยุง
พยุง
เป็นประดู
พยุงกับประดู่
นี่นี่นี่ตรงนี้ประดูพยุงตรงนี้
กงล้อเป็นประดู่
อ่ะอันนี้ก็ประดู
อันนี้ก็ประดู่
ประดู
ประดู่ ลำนี้เท่าไหร่ครับ
ประดู ลำนี้หมื่น
หมื่นห้าราคาเดียวกันเลยนะเนี่ย อ่ะลุงมาอันนี้อันนี้อีกที
อันนี้ก็หมื่น
ฮะ
หมื่นห้า
อันนี้หมื่นห้า อ่า
อันนี้ประดู
อันนี้ประดู่
พยุง
ประดู่ประดู่อันนี้
ประดูพยุง
พยุง
ประดู
ซี่ซี่เนี่ยเป็นพยุงตรงนี้เป็น
ประดูครับ
ครับ
อันนี้ก็ประดู
ครับ
ประดู ไม้เต็งประดู
แล้วไอ้ตรงข้าง ดำๆฮะ
พันชาติ
พันชาตินะ
อย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ตะเคียนแน่นอน
ไม่มีเลยครับเทียนนี่ไม่มีเลย
<laughs> ไม่เพราะแฟนผมเป็นคนกลัวตะเคียน
โอ้
<laughs> ผมเลยต้องถาม
ครับผมครับผม
ครับ
อ่า
ครับโอ๊ย ครับ
อันนี้คือประดูนะครับ
ประดู่ครับ
ไม้พันชาติ
พันชาติ
อันนี้ไม้เต็ง
ไม่เต็ง
อันนี้ก็ไม้เต็ง
ครับ
อันนี้ไม้ประดู
ครับ
อันนี้ไม้
ล้อครับ
ประดูประดูประดู
ครับ
นะ พยุง
พยุง แล้วก็ลุมดุมก็คือประดู่
ประดู ประดู
ลำนี้เท่าไหร่ครับ
แล้วนี่หมื่นห้าครับ
ลำนี้หมื่นห้าราคาหมื่นห้าเหมือนกันเลย ลำคันนี้ครับ
มันจะหมื่นสี่ส่วนมากมันจะอยู่ข้างนอกแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมาลำนี้อีกที ลำนี้ ลำนี้
อธิบายใช่ไหมครับ
ครับอธิบายเหมือนเดิม
ก็ประดู
ครับ
ไม้พันชาติ
ครับ
ไม้เต็ง
ไม่เต็ง
ไม้เต็ง
ไม่เต็ง
ไม้ประดูประดู
ครับ
ก็พยุง
ครับ
ประดู
ครับ
ประดู
ครับผม
แต่ส่วนน้อยนะ ส่วนมากเป็นประดูส่วนน้อยจะเป็นพยุง
โอเค
ตัวนี้นะตัวนี้นะแต่แต่ตัวนี้ส่วนมากเลย
ราคาครับ
ราคาหมื่นสี่สำหรับลำนี้
ลำนี้เนาะลำนี้ ข้างหน้านิดนึงลุงลำนี้ อันนี้ครับ
นี่ไม้ประดู่ครับ
ครับ
ไม้ประดู่ไม้ไม้พันชาติ
ครับ
ไม้เต็ง
ครับ
ไม้เต็ง
ครับ
ก็ประดู่
มาดู
ประดู่
มาดู
ไม้พยุง
พยุง
มันมา
ลำนี้เท่าไหร่ครับ
มันจะมาลงอันนี้หมื่นห้า
หมื่นห้าอ่ะมาลำนี้เลยต่อลำนี้
อันนี้ก็เป็นประดู่
ครับ
ไม้พันชาติ
พันชาติ
อันนี้ไม้เต็ง
ครับ
ปูด้วยไม้เต็งหมดเลย
ครับ
ประดู
ครับ
ประดู ประดู
ครับ
แล้วก็พยุง
พยุงโอ้ถือว่าเป็นไม้มงคลหมดเลยนะละลำนี้เท่าไหร่นะฮะ
แล้วนี่หมื่นสี่
หมื่นสี่โอเค ทีนี้แถมให้ผมนิดนึงไอ้ตัวขอนไม้เนี่ย อันนี้เท่าไหร่ฮะ
เขาไม่ให้เขาเราไอ้นั่นเขาเอาสองสามปีแล้วไม่มา
เหรอ ลุงบอกเขาไว้เท่าไหร่อ่ะ
เขาซื้อไปเลยนะสามพันแล้ว
ฮะ
ตอนนั้นซื้อสามพัน
ตัวนั้นเหรอ
จนผุหมดแล้วไม่มาเอาสักที
แล้วตอนนี้เหลือกี่พัน
โอ้ผมขายเขาไม่ได้
ฮะ
ขายไม่ได้
ฮะ
เขาบอกเขาจำได้อยู่นะยังไม่มีเวลามาเอาเฉยๆให้แล้ว
ไม่แล้วเขาให้ตังค์ยัง ให้แล้ว
ซื้อขาดตัวเลย
ซื้อขาดตัวแล้วไม่มาเอา
ก็เหลือตัวนี้
อ่าเหลือตัวไหนฮะ
นี่ใกล้ๆไม่เต็งตัว
อ่ะ ลุงบอก ลุงบอกอันนี้เท่าไหร่ฮะ
ไม่เต็งอันนี้สองพัน
อันนี้สองพันเนาะ อันนี้สองพัน
นี่สองพัน
อันนี้เหรอ อันนี้สองพันเนาะ
อันนี้ก็สองพันอันนี้ไม้แดงตัว
ครับไม้แดงอันนี้มีที่มาใช่ไหม
มีครับมีอยู่ที่ไร่นาผมเลย
อ๋ออันนี้ไม้อะไรครับ
ไม้แดงตัดออกจากต้นนั้นเลย
อ๋อแต่อันนี้เข้าไปแล้ว อันนี้เข้าไปแล้วเนาะ
มันยาวมากครับครับ
อันนี้เข้าไปแล้วอันนี้เป็นไม้เต็งสองพันบาท
ครับ
อันนี้
อันนี้ก็สองพัน
สองพันแล้วนี่แหละครับ
พันบาท
อันเนี้ย
นี่ไม้เต็ง นี่ไม้แดง
ไม้เต็งไม้แดง
ไม้แดงเลย
ไม้แดงอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้
ครับ
พันบาท
พันบาท แล้วอันนี้นะครับ
อันอันละพัน
อันละพัน
โอ้นี่ไม่ได้หรอกขายไม่ได้
มันผุใช่ไหม
มัน มันผุ
ก็แถมไปดิขายไม่ได้ก็แถม แหน่
โอ้มันหนักเนาะแถม แถมต้องยก
<laughs> อ๋อแล้วไอ้ที่ตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ที่ขอนที่นอนอยู่เนี่ย
ไอ้ปีปีเลยเหรอ
ครับ
มีหลายก่อนนี่
ฮะ
ตัวนี้ก็สองพัน
อันนี้สองพันเหรอ
พัน
ไม้อะไรครับ
ตัวนี้มันจะเป็นไม้เต็งตัวนี้ไม้เต็ง
อ๋อครับ
เนี่ยไม้แดงเห็นไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้ขาย
ขายครับไม้แดงนี่ก็ขาย
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
ต้นละสามพันมีต้นเดียวเนี่ย
ต้นเดียว
ต้นนี้ก็ต้นละสองพัน
สองต้นเนี่ยเหรอ
โอ้ตรงนู้นก็ใช่ทั้งนั้นของผมหมด
อ๋อของลุงเนาะ อันนี้ไม้ไม้อะไรครับขอโทษทีไม้แดงอันนี้ก็ไม้แดง
ไม้แดงหมด
ไม้แดง
พยุงเขาเรียกเอาหมดแล้ว
เหรอ ไม้แดงนี่มันปลูกไม่กินเลยนะ
มันไม่กินแล้ว
เป็นเป็นเป็นไม้เนื้อแข็งเนื้อแข็งมาลุง
เนื้อแข็งครับ
เนื้อแข็งปลูกไม่กินเนาะ
ขนาดไม้เต็งยังเนื้อแข็ง
อ่ะถ้าเหมาอ่ะถ้าเหมาอ่ะหนึ่งสองอะไรพวกเนี้ย
หมอก็ว่ากันอีกที
ว่าอีกทีใช่ไหมอ่าโอเคสองลำเนี่ยคือลำนี้นะลุงนะ
ผมส่ง ไม่รู้ท่านท่านเอาลำไหนก็ได้
ลำลำนี้ใช่ไหมเมื่อกี้บอกกับผมเท่าไหร่นะหมื่นสี่ไม่ใช่เหรอ
ครับ หมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นอ่าหมื่นห้า
มีเช็คน้องยังไม่
ฮะ
เงินคืน
ครับ อันนี้เป็นผมเห็นผมชอบสีมัน
นี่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  ไอ้พวกงอนงอนเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยสำหรับลำเนี่ยอันนี้ก็งอนงอนสวยเห็นไหม
ครับ ครับ อือ
เห็นไหม
ครับ
รายละเอียดมันดีนี่เนี่ย
ครับ
เนื้อแน่น เนื้อแน่นด้วยครับ
เนื้อแน่นอันนี้ตอนแรกบอกหมื่นห้าเนาะ
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าแล้วก็เอาอยุธยาเนี่ย
อยุธยายังยังไม่ได้ปูเฉยๆนะอย่างอื่นมันครบหมด
ครับ อ่า
ฝาท้ายก็เปิดได้
ครับ
แต่ตรงนี้อย่าลืมนะมันขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ
ครับ
ผมจะไม่ดัดดัดแปลงอะไร
ผมไม่ได้ว่าอะไร
เออ
อันนี้ปกติตอนแรกลุงบอกผมเท่าไหร่นะ
ก็หมื่นห้า
ทีนี้ผมเอาสองลำลุงให้ผมเท่าไหร่
ให้หมื่นสี่ผมแต่ผมต้องส่งฟรีอยู่
ครับครับ ถ้าผมเอาสองลำแล้วก็บวกกับตรงนั้นน่ะลุงเหมาให้ผมหน่อยเดี๋ยว ว่า นะครับ
นี่หนึ่ง
หนึ่ง
อากูไม่ใช่ฮะ
เอาไปด้วย
โอ้ยมันหนัก
ก็มัน
เอาไปหนักทำไมมึง
แฟนแฟนผมก็จะไปปลูกกล้วยไม้
อ่าอ่า
เอาแถมไปเลย
สองสามสี่ เนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ใช่นะของเขานะ
อ่าฮะ
ห้าแผ่นนี้
ครับ
หก
ครับ
เจ็ดแปด
ครับ
โอ้ แปดแผ่นตัวนี้ไหม
ครับก็ไม่เป็นไรลุงเอาเอาหมูเดี๋ยวลุงยังจะได้ได้ผมซื้อของอีกนะ อีกทีลุงหนึ่งสองสาม
สองสามสี่
ฮะสี่
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้า
ห้า
ครับ
หกเนี่ย
หก
เจ็ดแปดเลย
ครับโอเค มีมากินลุงตอนนี้โอนเงินให้ลุงไปแล้วนะครับแปดพันบาทที่เหลืออีกสามหมื่นเดี๋ยวไปเอาพรุ่งนี้
ครับผม
ครับไปถึงก็เดี๋ยวก็ก็โอนให้อย่างนี้แหละนะ นะครับขอบคุณมากลุงนะไลฟ์นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นทรงอยุธยานะ โอ้ใส่ พื้นมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมยังนึกเอ๊ะสงสัยมัวรอทำพื้นอยู่หรือเปล่า อ่ะ เชิญเลยครับ
ตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นประดู่
ครับ
ตัวนี้ก็ประดู่นะขอบมันเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็ประดู่
ครับ
ตัวนี้เป็นไม้อันอะไรไม้ไผ่
ไม้ไผ่เนาะ
ไม้ไผ่สานตะแคร่
อืม
พวกนี้เป็นไม้เต็ง
ไม้เต็ง
ครับ
ฝาด้านหน้าเป็นไม้เต็งเนาะ
หน้าหลังนะครับ
หน้าหลังเป็นไม้เต็ง
ครับ
นี่ช่างสวัสดิ์สวัสดีครับ อ่าครับอันนี้ช่างประจำของผมเลยนะเนี่ย ช่างสวัสดิ์โอเค
ครับ
อ่าแล้วตรงนี้เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเข้ามา
สวัสดีครับ
อันนี้ลุงสามารถ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นไม้อะไรครับ
อันนี้เป็น ประดู่เหมือนกันประดู่
ประดู่เหมือนกันเลยนะ
ครับ
อันนี้เป็นทรงอยุธยาอ่าประดู่แล้วตัว แออ
ไม่มีที่หนุน
ตัวคาน
รองล้อฮะ
ลอง
รองล้อมันกลัวมันจะล้มมันเลย หนุนล้อไว้
อ๋อ
หนุนล้อหลัง
ครับอันนี้
ตัวนี้ไม้พันชาติครับ
พันมานี้ไม้พันชาติเนาะ
ครับ
ครับแล้วคานเนี่ยคานอ่าเขาเรียกอะไรนะ
พวก
พ่วงใช่ไหมอันนี้เป็นไม้พันชาติหมดเนาะ
ครับไม้พันชาติ
แล้วตรงนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็น ไม้ประดู่
ไม้ประดู่ นะครับ
พวกนี้ไม้ประดู่
หาพลยังคำ มา เทียมไว้สักตัวหนึ่งเนาะ <laughs> อันนี้ทางสวัสดิ์ กำลังชม โอเคก็ดี งามงามงาม อ่ะอืม เล่มนี้ก็สวย
ยกตัวมัน
ลงง่ายๆเด้อ อ่า อันนี้ต้องมี คนยังคำสักสองสองตัวนะ เอามาทางด้านนี้อันนึงไอ้หมุนหมุนมันทางนี้เลยฮะ หมุนมาทางนี้กลับกัน
ครับ เยี่ยม
ครับ
อืม อ้อมหลังยังอยู่แต่ที่
จะได้ใครมาถามก็จะได้ตอบถูกเชิญเลยครับ
เริ่มเริ่มเลยนะครับ อันนี้คือไม้ประดู่ครับ
ครับ
ไม้พันชาติ
ครับ
ตัวนี้นะ
ครับแต่นี้เรามาทาสีใช่ไหมครับ
เขาเขาทา เขาทามาผมไปตอนผมไปซื้อเขาทา
อ๋อเขาทาไว้อยู่แล้ว
นานแล้ว ทานานแล้ว
ครับ
ไม้พันชาติ
อือฮึ
ประดู่
อันนี้ก็ประดู่
ครับ ประดู่ อย่างอื่นไม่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 มีนะประดู่ประดู่
ครับ
อัน วงล้อก็ประดู่ตัวนี้เป็นพยุง
อ๋อเป็นพยุง
ครับ ตัวนี้
และดุมล้อ
ประดู่ครับ
ดุมล้อเป็นประดู่
เฉพาะตัวนี้นะพยุงส่วนอื่นไม่มี
อือฮึ
ส่วนอื่นจะเป็นไม้ประดู่
แล้วตัวแคร่ล่ะครับ
ตัวแค่เป็นไม้เต็งครับ
ตัวแคร่เป็นไม้เต็งเนาะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเค ครับก็ถือว่ารวมๆแล้วก็ จะเป็นไม้มงคลหมดเลย
ตัวนี้เป็นไม้ประเภทพวกเดียวกันหมดเลย
อืม ครับครับ
คือเกวียนเนี่ยเขาจะไม่เอาอย่างอื่นมาผสม
ครับ จะมีไม้ประดู่
พยุง
ไม้พยุง
ไม้เต็ง
ไม้เต็ง
ครับ
อ๋อไม้แดงไม่มีใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ไม้แดงส่วนมากไม่มีนะ
แล้วไอ้ตัวที่ คานไอ้ไอ้ตัวที่ปักหลักนี่นะฮะ
ตัวนี้ว่ะ
ครับ
ตัวนี้ประดู่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
ไม่เต็งไม่เต็งครับ
แล้วดูนะ
ไม่เต็งครับ
อ๋ออันนี้ไม่เต็งนะไม่เต็งครับ
ครับ
ได้เลยครับ